Happy birthday to you ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่นาย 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 ก็ พูดเลยเดียวเหมือนพูดหมดแล้ว ก็เป็นว่า ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ ขอให้แข็งแรง ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกับยูเนาะ แล้วก็ขอให้แบบมีเงินเยอะๆ แบบถ้ามีเงินเยอะมากก็เอามาให้พี่ชายคนนี้ได้นะครับ <laughs> ก็ จะบอกว่าขอบคุณนะที่คอยให้คำปรึกษาต่างๆขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเวลาแบบเป็นเพื่อนกันตลอดเวลาอะไรอย่างนี้คุยกันตลอดเวลา ซึ่ง ก็รู้สึกดีมากที่ มีเพื่อนที่ดีขนาดนี้อยู่ข้างกาย รู้สึกมันจะดูแบบแปลกๆเนาะแต่ก็นั่นแหละ อืม ก็เลิกขี้แยแล้ว โตแล้วโตแล้วอยู่ก็โตอยู่แล้วนี่หว่าแต่แบบแข็งstrong ขึ้นเนาะ อยู่ชอบแบบว่า เหมือนฝืนไม่เรียกเหมือนจริงๆเราอะอ่อนแอแต่ว่าชอบแบบว่า ภายนอกอะทำให้ดูเข้มแข็งอะจริงๆก็ จริงๆก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ก็เนอะเรารู้กันอยู่แหละ ก็ มีอะไรก็โทรมาได้เสมอ ทักมาได้เสมอ นี่ก็จะอยู่ข้างๆตลอด โอเค เราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอื้อหือ <laughs> พูดเหมือนสัพพระเอกเลย ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ สุขสันต์วันเกิดเนาะ เดี๋ยวไว้ปีหน้าพูดใหม่ <laughs> บ๊ายบาย
ฮัลโหลนายนี่ก็ มาอวยพรสำหรับวันเกิดนะครับ ตอนนี้ดึกมากๆก็กำลังนอนแล้ว <coughs> เป็นคนอวยพรคนอื่นไม่เก่งนะครับ ก็ แค่อยากจะให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ตั้งใจทำงาน เงินทองไหลมาเทมานะครับ ก็เราจะสู้ไปด้วยกันสำหรับงาน OXQ 2 Moon 3นู่นนี่นั่น เราจะไปด้วยกันนะครับ เป็นเพื่อนกันตลอดไป ถึงแม้อนาคตเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน เราได้เข้ามาอยู่ในชีวิตด้วยกันแล้วเหมือนแบบได้มาเป็นเพื่อนกัน เราก็จะ keep relationship นี้ต่อไปนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถึงในซีรีส์เราไม่ได้เป็น ด้วยกันนะ แต่ว่า หลังไมค์ก็ทักมาได้นะ เอ้ยเออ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 กลับมาอวยพรดีกว่านั่นแหละ ไม่มีอะไรมากก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้คำแนะนำทุกอย่างเวลาmessage ไปหา ขอบคุณมากๆเลย เป็นคนที่ให้คำแนะนำเก่งมาก แล้วก็นั่นแหละ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ เจอกันครับ ขอนอนก่อน บ๊ายบาย
ครับทุกคนครับ สวัสดีครับพี่นาย ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่นายครับ ก็ วันเกิดปีนี้เนี่ยขอให้พี่มีความสุขมากๆ หวังอะไรขอให้สมหวัง ตั้งใจอะไรขอให้ทำได้นะครับ แล้วก็ขอให้พี่แบบร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีเงินเยอะๆนะครับ จะได้มีเงินไปเปย์น้อง พาน้องไปเที่ยว พาน้องกินข้าวนะครับ อันนี้ขอจริงนะ ก็ขอให้พี่เนี่ยหล่อขึ้น น่ารักขึ้น สวยขึ้น ด้วยมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่า วันนี้ งานวันเกิดนะ ห้ามร้องไห้เข้าใจปะไอ้ขี้แง สู้ๆ
Happy birthday วู้ <laughs> ก็มีความสุขมากๆนะนายขอให้ รวยๆ เป็นที่รักของทุกคนนะ แล้วก็ขอให้มีเรื่องเครียดน้อยๆ ขอให้เรียนจบไวๆนะครับ แล้วก็สู้ไปด้วยกันกับทุกๆเรื่องนะจ๊ะ โอเค มีความสุขมากจ้า
สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday to นายก็ไม่มีอะไรมาก เอาจริงๆไม่มีอะไรเลย เพราะว่าไม่รู้จะอวยพรอะไร เพราะว่าน้องนายเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เราก็เลยแบบอวยพรอะไรดีวะ มันไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าที่พี่จะอวยพรวันนี้ก็คือเรื่องของให้มันแบบว่าประสบความสำเร็จคูณ2แล้วกัน แล้วก็ขอให้ไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ แล้วก็ ขอให้เรื่องของเงินทองหรืออะไรพวกนี้เข้ามาคูณ2ไปเลย แล้วก็เรื่องของงานเนี่ยแบบง่ายๆแล้วกัน แล้วก็เรื่องของเพื่อนก็ขอให้เพิ่มมากขึ้น เรื่องของแฟนคลับก็ขอให้เพิ่มมากขึ้นเป็นที่รักของทุกๆคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาสุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ผ่านมาก็บ๊ายบาย
Birthday นะมึง กูขอให้มึงมีแต่ความสุข ความสุขมากๆ ขอให้มึงแบบไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดู แล้วก็ขอให้มึงอ่ะ มีงานที่ดัง ดังไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ดังอีก ขอให้ดังแบบปุ้งปังปุ้งปังไปเลยนะ ดังแล้วก็อย่าลืมกูด้วยนะ แล้วก็ขอให้มึงแบบสุขภาพแข็งแรง ขอให้มึงเรียนจบไปพร้อมๆกับกู อย่าเพิ่งทิ้งกูไปไหน <laughs> แล้วก็นั่นแหละ ขอให้มึงเป็นเพื่อนที่น่ารักของกูอย่างนี้ตลอด
Happy Birthday นะมึง ขอให้มึงมีความสุขมากๆ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไร จะทำอะไรก็แล้วแต่มีแต่คนรักคนเอ็นดู และคอยสนับสนุนมึงอยู่ตลอดนะ ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง การเงินพุ่งๆ ปังๆ ปังๆๆ
เป๋ Happy Birthday to นายนะ ก็ตั้งแต่รู้จักนายมาใช่ไหมนายก็ยังคงเป็นคนที่น่ารักสดใสเป็นที่ปรึกษาให้ได้ดีมากๆ ปีนี้นายก็เติบโตขึ้นอีกปีนึงแล้ว ก็อยากจะอวยพร ขอให้นายนะพบเจออะไรกับเจอสิ่งดีๆ แล้วก็ถ้าเจออุปสรรคหรือว่าอะไรที่ไม่ดีผ่านเข้ามาเนี่ย ก็ขอให้นายผ่านพ้นมันไปได้ไวๆเนาะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องเรียนก็ขอให้ได้เกรดดีๆ เราจะจบพร้อมกันโอเคไหม แล้วก็เรื่องสุขภาพไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ แต่ก็อย่าเจ็บป่วยดีกว่าเนาะ แล้วก็เรื่องงาน ก็ขอให้งานเข้ามาเยอะๆ มีแฟนคลับ มีคนชื่นชมผลงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปกับแฟนคลับเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่นายเติบโตมาอย่างดีเลย
ไม่ได้นะจ๊ะกรชิต จริงๆ ไม่มีอะไรจะอวยพรหรือว่าจะบอกมากแล้วแหละ เพราะว่าก็บอกมาตลอด 10 ปีแล้วเนาะแต่ก็เห็นว่าทำงานหนักไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยอ่ะก็อยากให้ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายมันจะพังเอาเนาะเดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ทำงานก็ขอให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ปังๆ รวยๆ มีคน support เป็นที่รักที่เอ็นดูของทางผู้ใหญ่ แล้วก็ของแฟนคลับ แล้วก็ของเพื่อนไปนานๆนะจ๊ะ
Happy birthday มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ขอให้พักผ่อนเยอะๆนะ สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะ
ขอให้มีแต่คนรักมึงเยอะๆนะ
ๆ แล้วก็เจอแต่คนดีๆนะ เซอร์ไพรส์นะสิ